VCANBUY ผู้นำอันดับหนึ่งในการสั่งซื้อและนำเข้าสินค้าจากประเทศจีน กับบริการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์จากประเทศจีน บริการค้นหาสินค้า บริการขนส่งระหว่างประเทศจีนไทย และบริการชำระเงินหยวนค่ะ โดยสั่งซื้อด้วยตัวเองง่ายๆ ผ่านระบบออนไลน์ และยังสามารถติดตามสถานะสินค้าได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วยค่ะ เพียงแค่ สาม ขั้นตอนง่ายๆเท่านั้นค่ะ หนึ่ง เลือกสินค้าที่ต้องการจากร้านค้าออนไลน์ในจีน และกดส่งคำสั่งซื้อ สอง รอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบรายการสินค้า และ สาม ในขั้นตอนสุดท้าย ยืนยันการทำรายการและกดชำระเงินค่ะ ระยะเวลาในการขนส่ง ทางรถ ห้าถึงเจ็ด วัน ทางเรือ สิบถึงสิบห้า วันค่ะ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถรอรับสินค้าได้เลยล่ะค่ะ เห็นไหมล่ะคะ เพียงเท่านี้ธุรกิจของคุณก็เริ่มต้นได้ง่ายๆ ด้วยบริการจากเรา ดับเบิลยู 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 ดอท วีแคนบาย ดอท คอม
ก็จริงๆแล้วถามว่านกเริ่มรู้จัก VCANBUY ได้อย่างไรนะคะ ก็เริ่มรู้จักครั้งแรกเลย search ทางอินเทอร์เน็ตค่ะ แล้วก็ VCANBUY เนี่ยติดอันดับต้นๆในการ search ครั้งนั้นของนก แล้วก็ได้เข้าไปคลิกดูข้อมูล ปรากฏว่าเห็นว่าบริษัท VCANBUY กับออฟฟิศเราเนี่ยไม่ไกลกันมาก น่าจะเป็น ช่วยในเรื่องความสะดวกสบายในการติดต่องาน ก็เลยตัดสินใจโทรมาติดต่อ แล้วก็เริ่มใช้บริการตั้งแต่ตอนนั้น หลังจากนั้นมาก็ใช้บริการมาเรื่อยๆอะค่ะ จาก volume ไม่เยอะมาก ก็ใช้บริการมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ความประทับใจครั้งแรกที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว ก็จะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่า High Season คือสินค้าทุกๆเจ้าเนี่ยจะค่อนข้างออเดอร์เยอะแล้วก็แน่นมาก เราก็มีการใช้บริการกับ VCANBUY นี่แหละค่ะนำเข้าสินค้า แต่ปรากฏว่าล็อตนั้นเนี่ย สินค้าที่เรา ดีลกันไว้เนี่ยไม่สามารถเข้ามาตรงได้ตามกำหนดทำให้ทางทางบริษัทของตัวนกเองเนี่ย มีปัญหากับลูกค้า รู้สึกไม่ค่อยประทับใจไม่พอใจ แต่หลังจากที่ได้ติดต่อเข้ามาเนี่ยแล้วก็ได้ติดต่อคุณอุ้มนะคะ ตอนนั้นได้ดีลงานคุณอุ้ม ปรากฏว่าสิ่งที่ได้รับจากคุณอุ้มเนี่ยทำให้เราพลิกจากความรู้สึกไม่ประทับใจกลายเป็นประทับใจเลย คุณอุ้มเข้ามา take care เราอย่างดีมากนะคะ คุณอุ้มเข้ามาช่วยดูแลในในปัญหาที่เกิดขึ้นจนกระทั่งทำให้ปัญหาล็อตนั้นเนี่ยเราเคลียร์ไปได้ สิ่งนั้นเนี่ยทำให้นกได้รู้สึกว่าเฮ้ยเอ่อการทำธุรกิจทุกอย่างค่ะมันสามารถมีปัญหาเกิดขึ้นได้ แต่หลังจากที่เกิดปัญหาแล้วเนี่ยอะไรคือสิ่งที่ที่เราจะได้รับต่างหากแล้วก็จากวันนั้นที่คุณอุ้มเข้ามา take care ดูแลเนี่ยช่วยแก้ปัญหาครั้งนั้นเนี่ยทำให้เรารู้สึกประทับใจแล้วก็ใช้บริการกับ VCANBUY เรื่อยๆต่อมานะคะ หลังจากนั้นก็ก็ก็ดีลงานมาเรื่อยๆอะค่ะ จนกระทั่ง เอ่อสิ่งที่ทำให้เราประทับใจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็คือ เด็กๆที่มา service เราที่เราทีมงานที่เราทำงานด้วยซึ่งอย่างตอนนี้ที่นกทำงานด้วยนะคะก็จะมีน้องหญิง น้องอ้อมแล้วก็น้องแนททุกๆครั้งที่เข้ามาตามงานหรือเข้ามาดีลงานเนี่ย จะเห็นน้องเขายุ่งหัวฟูแบบเออตลอดเวลาเลยแต่สิ่งหนึ่งที่เวลาเราถามงานเขาเนี่ยค่ะเขาไม่มีเขาไม่มีอารมณ์เสียเขาพูดกับเราอย่างดีเขาดูแลเราอย่างดีแล้วก็ไม่มีการใส่อารมณ์กับลูกค้าถ้า คุณอยากได้ service ที่ดีนะคะอยากได้พันธมิตรที่ดีทางธุรกิจที่ช่วย support ธุรกิจคุณได้ก็อยากให้ลองมาใช้บริการกับ VCANBUY ดูนะคะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ค่ะก็สำหรับธุรกิจของทางพี่เองเนี่ยก็ขยายตัวขึ้นเรื่อยๆนะคะก็คิดว่าคงได้ใช้บริการกับ VCANBUY ไปอีกนานนะคะแล้วก็ สำหรับธุรกิจที่กำลังขยายตัวขึ้น ก็ไม่กลัวที่จะใช้บริการของ VCANBUY เพราะว่ามั่นใจว่า VCANBUY จะ support ธุรกิจของเราได้ค่ะ พี่ให้ความสำคัญกับเรื่องการหาพันธมิตรธุรกิจที่ดีถ้าคุณเจอพันธมิตรธุรกิจที่ดีแล้วเนี่ยมันจะช่วยทำช่วยธุรกิจของคุณเนี่ยให้ประสบความสำเร็จเร็วยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ service ที่ดี ความรวดเร็วในการทำงาน แล้วก็ความเขาเรียกอะไรความความผิดพลาดในการทำงานที่ที่น้อยถ้าคุณมีพันธมิตรเหล่านี้มาช่วย support ธุรกิจของคุณเนี่ยมันก็จะช่วยส่งเสริมธุรกิจของเราให้ประสบความสำเร็จดียิ่งขึ้น
สนับสนุนให้คนไทยมีอาชีพโดย นิตยสารตั้งตัว วางแผงทุกต้นเดือน